สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับช่องบอลกูกูนะครับ มื้อนี้ก็วันออกพรรษานะครับ เฮามาเฮ็ดโคมลมกับโคมไฟจูดปล่อยนะครับ อันนี้เฮ็ดโคมลมนะครับ นี่ ปล่อยออกพรรษา อันนี้เฮ็ดบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนจูดเลยครับ นี่มาเบิ่ง นี่โคมไฟเฮ็ดแล้วสิจูดเลยครับนี่ อันนี้คือ 20 แผ่นนะครับ สูง 4 กว้าง 5 นะครับ นี่สิจูดเลยครับนี่ ประเพณีนะครับ ปล่อยโคมออกพรรษา ตอนนี้สิลองปล่อยเบิ่ง สิเฮ็ดทั้งเบิดสี่ดวงนะครับ สี่ดวง โคมลมหนึ่ง โคมไฟสามนะครับ ตอนนี้สิลองจุดเบิ่งว่ามันสิเป็นจั่งใดนะครับ ครับผม เดี๋ยวมา นี่ให้บักแซมติดกาวแล้วขึ้นโครง อันนี้คือดังไฟต้ม ต้มสิเฮ็ดใส่โคมนะครับ ต้มเทียน นี่ครับผม เดี๋ยวมาเบิ่งขั้นตอนการเฮ็ดก้นมันแล้วก็ใส่โครงนะครับ ครับผม เอาเลยทำการตัดเฮ็ดก้นแล้วนะครับ ปรับสามเกียร์นะครับ บ่ได้ถ่ายเป็นรูป ติดก้นนะครับ ก้นกระปุกนะครับ นี่กำลังเหลาไม้ใส่โครง ใส่ปากมันนะครับ ลวดก็ซื้อมาแล้ว นั่นกำลังต้มใส่ นี่คือโครงมันนะครับ พอแล้ว ลงเลย นี่ ลงไปเนี่ย ใส่สั้นดีเลยนะครับ บอก อันนี้เอาไม้มาแหย่ลงเร็ว นี่ไหม เอาไม้มา ครับ ตากไว้มันแห้ง นะครับ เอาม้วนใหญ่มาจุ่มลงอีกเร็ว จุ่มลงโลด
ได้เลยวะ
เออ ตากไว้ ให้มันแห้งครับ
ใกล้เลยวะ แล้วพวกเรามันติดง่าย มันต้องตัดมันบ่ทอกัน นั่นเหรอ
ติดโลด
ติดเลย ติดเลย
แล้วมึงค่อยเอาแปะดาก
เนี้ย แบบตัดให้มันบ่ทอกันอย่างเงี้ย มันจะติดง่าย
บ่ มันก็ติดไล่นี่ตัวเนาะ ติดมาสี่ได้แล้วเนาะ
นี่ได้แล้วครับ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้ว นี่ครับ
แล้วก็แปะ แปะจังซี่นะ
อ๋อ เออ เข้าใจแล้ว
ปิดไปเลยทีละลายแหม มันสิพอดีกันเอง แต่สุดท้ายเนาะ แล้วก็ตัดเป็นวงกลมปิดดากไว้
เออ
อ๋อ
ครับผม อ่ะ ติดก่อน
งงๆ อยู่นะ
เดี๋ยวมาซุ่มโครง บ่ต้องเบิ่งดอก อ่ะ เบิ่งตอนใส่โครงเลย เรียบร้อยแล้วครับ เฮ็ดก้นแล้ว เนี่ย เนี่ย เรียบร้อยดี ครับผม ไป
ดีครับ
เบิ่ง เบิ่ง ส่องเบิ่ง มันมีฮอยขาดบ่
บ่ บ่
เอาไปใส่ใหม่เลย ครับผม นี่เด้ นี่เด้
ไหน
นี่ เอากาวมาติดบักต้อม นี่
ไม่นะ
เออ นี่ ไปเอากาวมา แนวปลานั่น ปลาลัวก่อนครับ ครับผม ไป เดี๋ยวไปเบิ่งตอนใส่โครงเลย ใส่โครงแล้วนะครับ เนี่ย ใส่ปากมันแล้ว ครับผม แล้วก็เรียกว่าเอาลวดมาถักแล้วก็ใส่แล้วก็จุดได้เลยครับ ครับผม เดี๋ยวตัวนี้จุดเลยนะครับ เทสก่อน อีกดวงหนึ่งจุดมื้อแลง ครับผม ครับผม นี่เรียบร้อยนะครับ โคมเฮา เนี่ย เรียบร้อย ครับ เดี๋ยวก็ นี่ใส่นะครับ เดี๋ยวจะทำการจุดกันเลยนะครับเนาะ ครับผม ครับผม เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่ก็ทำการจุดแล้วนะครับ
โอ้ย มันมาจะเป็นนี่
นี่โคมไฟของเฮา มาเบิ่งครับ มันสิขึ้นวะ
โอ้
นี่จุดใส่เรียบร้อยนะครับ เอาเลย
ปล่อยเบิ่งครับ
เอาสิขึ้นดีปะ มา มา มาเบิ่งเด้อ เอามาเลยอีกหน่อย นี่ ปล่อยโคมวันออกพรรษานะครับ ไป ซัดเลย ซัดเลย หนึ่ง สอง สาม ไป ไปแล้ว ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ เอา ไป ไป ไป
ไป ขึ้นไป ขึ้นไป
ไป
ลงดันไปอีกดอก
ตีกลอง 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 ตีกลองเลย
ไปแล้ว โอ้ เลยไปใหม่แล้ว
เอามาพี่ เอามาพี่ เอาตัวนี้มา
ไปแล้ว บังต้นไม้แล้ว
มันรอดลมมัน
ไป ไปแล้ว
เอามาพี่
อ่ะ เหลืออีกดวงหนึ่งนะครับ
ขึ้น ขึ้นแล้วนั่น ทางขึ้นแล้วนั่น สำเร็จ
ครับทีมงาน อันนี้หนังสือพิมพ์บ่ขึ้นแล้วครับนี่ <laughs> จูดก่อนหมู่
เอาทิศนี่ จูดได้ยัง กูสาดผู้หนึ่งดับฟังอยู่เลย
ครับผม เหลืออีกดวงหนึ่งนะครับ ให้เขาเจ้ามาเวียนเทียนก่อน ครับผม ที่ว่าเฮ็ดเมื่อคืนนะครับ เนี่ยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ประเพณีของคนชาวพุทธนะครับ ออกพรรษา ครับผม สวัสดีครับ